หรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไรว่าไง
อะโอ้อยากได้ยินเสียงไม่อยากได้ยินเสียงหัวเราะอยากได้ยินเสียงพูดเอาขึ้นโชว์เลยเสียงชัดเจนเลย อันนี้เขาเรียกว่าคนโกหกทุกคนนะเด็กเลี้ยงแกะ
เฮ้ย
บอกว่าไม่ชอบเสียงหัวเราะเขาไม่ชอบเสียงเขา
เขาไม่ได้เลี้ยงแกะ เขาไม่ได้เลี้ยงแกะ
ยังมาขัดจังหวะนะกำลังคืนนี่โอ้ย
เขาเลี้ยงแพะ
บ้า ฮะ
เขาเลี้ยงแพะ
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเขาถึงเลี้ยงแพะเดี๋ยว นะ พอไปทำคลิปถึงเดี๋ยวลุงมันก็กวนนะ
นะ
โอ้ ว่า
เอ๊ะ
สิได้เบาบ้างมือนี่
กันออกสื่อกันแน่
เออให้เพิ่นเผานะเพิ่นหิวแสงอยู่
โอ้ ย เขาว่าลุงไปเอาสัตว์วะ
เขาไล่ผมบ่
ไปเลย เออ ลุงอะไร
เอาไปจ้อยเหรอ
เอาไปนี่
ไอ้ผมใส่แว่นตาหาเรื่องหยุดงานเลย
นะ จะเริ่มใหม่อีกแล้ว
ดำแจ๊ป้า
บอกว่าไม่ชอบเสียงหัวเราะป้าก็ป้าก็แค่ล่อเสือออกจากถ้ำอยากจะคุยกันไม่รู้จะคุยอะไร
ป้ามาดิ
สวัสดีจ้าเลยจ้า
ยังไงลูก ยังเบา
จ้า อ่ะเอาเลยเลยวางเลยวางเลยวางเลยก็ได้คนทานได้หมด
ดำแจ๊ะ
อ่ะแอดมิน
โอเค
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ทานด้วยกันครับ
คุณอิสระพลังมด ขอบคุณนะคะนะ พอเราทำคลิปอย่างนี้ใช่ไหม
พี่ชัยสวัสดีครับ
ดูลักษณะก็เหมือนกับว่า มาบอกว่าเอ้ยนะ
ครับพี่ปริศนา
อันนี้ก็ต้องเอาลุงหว่างขึ้นคอนเทนต์แล้วกันเพราะว่ามันทำตั้งแต่เมื่อเช้านี่แล้วแหละมันไม่ใช่คอนเทนต์แต่เป็นความรู้สึกเมื่อเช้านี่นะ เขาก็บอกว่า ลุงหว่างเนี่ยลุงหว่างไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย คุณป้านี่เสียอะไรคะมารวยโชคเจริญขอบคุณค่ะป้าเสียอะไรคะแน่ ว่าเสียอะไรถึงได้พูดใช่ไหม จริงๆคลิปเมื่อเช้าเนี่ย ถ้าคนไม่โง่นะดูออกนะว่าเสียอะไร แต่ในเมื่อโง่แล้วเดี๋ยวจะเปิดสมองให้นะถ้าฟังคลิปเมื่อเช้าก็จะรู้ว่าเสียอะไร เสียใจ ง่ายๆนะมันเสียใจก็แค่นั้นเอง อ่ะพี่ไหมฉลาดนะเนี่ย ฝากบอกดำแต้ด้วยเวลาดู ดูให้มันลุกถึงความรู้สึกสิจะได้ไม่ต้องมาถามว่า
แล้วนั่ง
นะเสียนะเสียอะไร
ลุงสวัสดีครับ
ง่ายนิดเดียวเลย
ไปฝากแม่ฮันนี่นะครับ
เสียใจเสียหัว นะ
ไอเอาฝากป้าแล้วครับแคนตาลูป
แต่จะบอกว่า เขาเรียกว่าถ้าจะให้โกรธอะไรอะไรพวกนี้นะมันมากมายกว่านั้นมันไม่นั่นหรอก ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแต่เสียใจ ก็แค่รอกลับมาแล้วก็มาคุย ไม่ต้องห่วงเขานะพอตอนเขาอยู่กกอกนี่ไม่ห่วงเขา นะ พอมีคลิปอย่างนี้มาได้ทีเอาแต่ก่อนเพื่อนก่อนบ้านก่อนเมืองเลย
เฮ้ยเขาเกาะเขาอยู่เกาะ
ไม่ต้องมาห่วงทางนี้ เมื่อวานนี้นะเห็นย่าหนิงนะบอกว่า ได้คุยกับ ใครบางคน บอกว่าไม่มีอะไรจะกินแล้วว่างั้น หาเงิน YouTube ก็ได้นิดหน่อย ทุกวันนี้ก็ขายผ้าหน้ารอดไปวันๆว่าสันว่า ก็เลยไม่แปลกใจที่เมื่อเช้าเนี้ยนะคะ นะเมื่อเช้าก็เลยไม่แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมถึงเอาเสียงเรามาขึ้นนะมาดูเรานี่หว่าเป็นไง เกาะพี่กินเหรอน้อง ตัวเองไปไหนไม่ได้แล้วใช่ไหม นะขายผ้าก็เอาหน้าแทบจะไม่รอดแล้ว จริงๆไม่อยากจะพูดนะ แล้วก็มาทำไม่ต้องมาทำท่าเป็นห่วงเป็นใยอะไรเขามากมาย ตอนเขาอยู่ไม่ได้เห็นหัวเขาเลย นะพอเข้ามาหน่อยเราทำท่าเป็นน้อยๆหน่อยแม้ได้ใจ ได้ใจ ห่วงครอบครัวตัวเองบ้างนะ นั่นแหละนะ ไม่ใช่ว่า นะ จะมาหักชนะกันนะใด เมียวันนี้ขับรถเก่งนะเดี๋ยวนี้ขับรถเก่งขับไปเอง หน้าตาที่ปากนี่แดงนะ
รู้ทุกเรื่องนะนี่เราเนี่ย
สวยสายเยอะ นะ สวยทุกวี่ทุกวันนะ
รู้เขาขับรถเองอีก
ขับรถไปเสริมสวยหาความสุขใส่ตัวเอง ดูผัวเลี้ยงแพะอยู่อ่ะ
เฮ้ยใครวะใครวะ
ผัวไม่ไปไหนเลยตัดหญ้าให้แพะกิน
ขยี้
เฮ้ยห่วงครอบครัวก่อนที่จะมาห่วงคนอื่นแล้วไอ้ที่ห่วงคนอื่นดูทำท่าดูน้ำเสียงเวลาพูดเนี่ย มันกระแดะ บอกว่าอย่ามาวุ่นวายกับเรา เราอยู่ของเราดีๆนะหากินไผหากินมั่นบ่เป็นตี มีใครมาเลี้ยงควายนี้วะเนี่ย คุณวินาขอบคุณค่ะ นะ เมื่อกี้มีใครมีคอควายตัวเดียวสงสัยทำควายหายหรือเปล่าเนี่ย สร้างวาแท้ ส่วนเรื่องไอ้ที่ป้าพูดเมื่อเช้าเนี่ยนะป้าก็แค่น้อยๆน้อยๆแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนรู้
น้ำไหนที่อิ่มเนี่ยกินกันชั่วโมงนึงเลยกินเล่นกินหัวอยู่ FC มากไปไหม
มันก็น้อยจากความปรารถนาดีนั่นแหละ คุณ
อ๋อมาสั่นขาสั่น
ย่าพาดูขอบคุณค่ะ
อันนั้นใส่บานนี่
นะ
ลูกน้องคอย
เบิ้งตองอยู่นี่
ลูกน้องคอยแต่ละคนไหม
ก็เตือนให้กันรู้กันนะว่าที่ป้าพูดเมื่อเช้าเนี่ยก็เตือนให้รู้กันว่า
เว้าว่าได้แม่สั่นหัวยอกๆใส่คอยอีกบานนี่ โอ้ขอโทษครับผมขอโทษครับ
โอ้ยเนาะ
ผมไม่น่ายุ่งกับเขาเลยครับ
นะ คือทุกคนเนี่ยเข้าใจว่า
บ่ได้เด้บ่ได้ลุงหัวหน้าเด้
ทุกอย่างได้จาก FC หมด
ครับครับ
บ่จ่ายโอบ่จ่ายเงินเดือนเด้
นะคะทุกคนนะ
ผมขอโทษนะครับที่ผมยุ่งนะครับโทษนะ
อ๋อมีซี
ก็เข้าใจเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ย
ครับ
ขอบัตรประชาชนหน่อย
ป้าก็อยากให้ทุกคนได้รู้บ้างนะว่าเวลา
เอา ส่งแหกนูแล้ว
มันจะเข้ามาร่วมกันอย่างบันตะพื้ตะพื้ดับบึดเลยบัน
มาฟังดำแจ๊
ดำแจ๊
ดำแจ๊
ดำแจ๊ดำแจ๊
เถอะ
คอยอยากรู้คอยสงสัยใครคือดำแจ๊
แต่ป้าก็หวังดีทั้งลุงหว่างทั้งตองแหละเพราะป้าเป็นคนบอกลุงหว่างเองว่า ให้ลุงหว่างเอาตองมาเรียนที่นี่นะ เพราะว่าอยากจะช่วย แต่ในเมื่อป้าอยากจะช่วย ป้าช่วยแล้วป้าพามาแล้วล่ะ บางอย่างที่ป้าตำหนิได้ ป้าก็ตำหนิ แล้วหลายคนก็บอกว่าบางทีเรื่องไม่ดีเลวร้ายอะไรก็พูดกันเงียบๆไม่ได้ออกสื่อให้เห็น ใครนะพูดอ่ะ นะก็มีแต่คนที่อยู่ตรงนี้นั่นแหละ นะ บอกว่าเฮ้ยอยู่ข้างในมันมีเรื่องเลวร้ายตั้งเยอะตั้งแยะเขาไม่เอามาพูด นะพอพูดก็เป็นประเด็นขึ้นมา อย่างตองเนี่ยเป็นหลานป้าทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกป้าเป็นคนเอามา ไม่มีช่องไหนเอามานะ ไม่มีช่องไหนเอามา